ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้เดินทางมาวัดโพหรือวัดหลวงปู่เณรนะคะ เพื่อว่าจะมาตามตัวเลขให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือมาทำบุญนำปู่นะคะ มาทำบุญงวดที่แล้วนนทิยาก็ได้โชคได้ลาภได้ไปบ่หลายนะคะนนทิยาก็สิมาทำบุญนำปู่คือเก่าเพราะว่าทางวัดเพิ่นก็ขาดสนหลายอย่างอยู่นะคะทางก็เป็นทางขาดโศกนะคะงวดนี้ปู่สิมีแนวทางให้เฮาบ่หรือปู่เพิ่นสิฝากอิหยังไปหา เอฟ ซี นะคะ ฝากคำเว้าไปถึง เอฟ ซี สิเว้าว่าจั่งใดเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามช่องนนทิยาพารวยหรือช่องนนทิยาหาเก่าในเด้อค่ะเด้อค่ะ ไปนำกันเลยค่ะลาบกลับมาทำบุญนำปู่เด้อค่ะเด้อกับเอาช่องนนทิยาพารวยให้ปู่สวดให้
โอ้ เออ
ที่สาเหตุที่มาทายถ้ำนี่ก็อยากให้เลขเขาแล้วก็สิมาเอ่อสร้างหนทางที่ว่ามันขาดโศกไหมคะทางเขาวัดเฮานี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นโศกเนาะค่ะเนาะ
อืมๆ
ช่องใหญ่เพิ่นมานำมื้อนั้นมื้อที่มาทายถ้ำเบอร์โทร
ผู้ใดน้อ
อ่าช่องเฮงรุ่งเรืองหาเก้ามามื้อนั้นมาสองคนกับช่องนนทิยาพารวยเหรออ่าปู่บ่อยู่ไหมค่ะก็เลย
โอ้ข้อยบ่ได้อยู่
ก็เลยซูมเป็นตัวเลขที่ว่าปู่ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงจะกลับลืมคิดว่าจะมีคนเอฟ
อื อ ๆ ๆๆ ๆ อือฮึ
ซี โทรมารบกวนปู่
ข้อยก็ว่าบ่แม่นว่ารบกวนดอกแต่ว่ามันผัด
คิดบ่ถึงเลยค่ะ ค่ะ
โอ๊ย อ้าว ข้อยสิไล่เนาะ
ค่ะไล่เลยค่ะ
อยู่กรุงเทพ อยู่บางละมุง
ค่ะ
อยู่พังงา
ค่ะ
อยู่พิจิตร
ค่ะ
อยู่จันทบุรี อยู่ลพบุรี มีแต่ทางหมวดใกล้ใกล้จั่งซี้
ค่ะโทรมาหาปู่บ่คะ
แม่น ถามว่าโทรมาหั้น ห่าลางเที่ยข้อยก็ยาก ข้อยก็บ่ได้รับ
ค่ะค่ะ
แต่ห่าลางเที่ยโทรมาน่ะข้อยบ่ได้ยากข้อยก็ได้รับเพิ่นหั้นนะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าห่าลางเทื่อแล้วแต่คน ห่าลางคนเพิ่นก็โทรมาเลาะค่ำค่ำ
ค่ะ
เออ มันก็ยามข้อยไหว้พระแหน่
ค่ะ
ห่าลางเที่ยก็โทรมายามมื้อเช้าข้อยไหว้พระเช้าอยู่จั่งซี้หั้นนะ
ค่ะ
รึกำลังฉันข้าวฉันน้ำอยู่จั่งซี้ เว้าพื้นว่าถามว่าโทรได้บ่ ก็โทรได้อยู่ดอก แต่ว่ามันผัดหลายคนโทรก็เลยเอา
ค่ะ
เอาเป็นว่าให้ อ่า เบิ่งตามช่องไปโลดหั้นนะ
คันอยากได้แนวทางให้เบิ่งตามช่องเนาะปู่เนาะบ่ให้โทรมารบกวน
เออข้อยก็บ่แม่นคนวิเศษวิโสอิหยังเดะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ว่าจั่งซั้น ข้อยก็บ่แม่นผู้หูแจ้งตาทิพย์อิหยังปานนั้นหั้นนะ
ค่ะ
ให้ว่าจั่งซั้นโลด
แต่ว่าบางครั้งโทรมาก็โทรจังหวะปู่สวดมนต์อยู่เนาะค่ะเนาะก็ขอโทษแทน
แม่น ข้อยก็ยาก
เอฟ ซีเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็
อืม เออบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ว่าดอกในตัวนี้ แต่ว่าก็อยากให้มาอยู่
ค่ะ
พอข้อยได้เว้าแหน่หั้นนะ
ค่ะค่ะ
ถึงว่าข้อยบ่ได้เว้าก็พอให้พวกเราเอาช่องเอานี้ลงก็พอพอได้เว้าสู่เพิ่นฟังแหน่หั้นนะ
ค่ะ ค่ะช่องใหญ่เพิ่นก็ฝากขอโทษมานำแล้วเพิ่นก็ว่าถ้า
เออ บ่บ่ บ่หากว่าดอกในตัวนั้น
ถ้าเพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็สิมาช่วยสร้างช่วย
อืม โอ้ยข้อยเว้าไปมันก็หลงออกไปซื่อซื่อเด้อ
บูรณะวัดเนาะ
ข้อยก็บ่รู้จักว่ามันสิออกตัวใด
ก็เป็นแค่แนวทางหั้นแหล้วปู่ก็
เว้าแล้วก็จำบ่ได้
อืม
แม่ทองมานำกันก็บ่ได้แหมค่ะ มานำกันมื้อนั้นสามคนก็ได้แค่สองคนที่สองสามน่ะ
อืม
ที่ปู่ว่า
อืม
ก็ผู้ลางคนก็ว่าแต่ซื้อแต่อายุปู่บ่ได้ซื้อ
จักเพิ่นเว้าตัวใดแหน่ไผสิไปจำได้
อ
ว่าสองบาทืสามบาทว่าปู่
ม
<laughs>
ข้อยก็เว้าไปซื่อซื่อจักมันสิออกตัวใดข้อยก็บ่จักเดะใหญ่
ค่ะ
<laughs> แต่คันเว้าพื้นว่าคันนี่ก็มื้อนี้ก็สิมาขอติล่ะเนาะ
ขอแล้วปู่จั่งแม่นรู้ใจเนาะ <laughs> อีก
ขอก็จักสิบอกตัวใดล่ะบัดตานี้
พอได้ไปใช้หนี้ใช้สิน
<chuckles> ช่อง
ได้บ่ก็โทรได้อยู่ดอก แต่ว่าหาก เอ่อ พอมันเป็นเวลาแหน่ แต่ห่าลางเทื่อข้อยก็บ่ได้รับเด้อ
ค่ะ ค่ะฝาก
ฝากทุกท่านทุกคนหั้นแหละ
ฝากถึงเอฟ
ห่าลางเทื่อ เออ
ซี
ข้อยก็ยาก ยากหลายแนว อือ ห่าลางเทื่อก็รับโยมแหน่ ห่าลางเทื่อก็เฮ็ดเวียกหม้องหั้นหม้องนี้แหน่หั้นนะ ห่าลางเทื่อก็ไหว้พระสวดมนต์
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติภาวนาแหน่ ก็ห่าลางเทื่อก็บ่ได้รับเด้อ ก็ขอโทษขออภัยอยู่หั้นล่ะ เออ เว้าพื้นว่าก็ดี แต่คันอยากรู้จักอยากนี้ข้อยก็เพิ่นมาขอข้อยบ่จักโตสิให้เดะ เออ บ่จักโตบ่ บ่จักโตมันสิออก แต่ว่าก็ เออ คันจั่งใดคันอยากรู้รึจั่งใดก็ติดตามในอันนี้โลดเด้อติดตามเออในในช่องของ
ในช่องยูทูบนะคะ
อั่น
นนทิยา
นนทิยาพารวยนี่ล่ะเด้อ
กับช่องเฮงรุ่งเรืองห้าเก้าค่ะ มีสองช่อง
โอ้ ติ กับ อั่น เฮงรุ่งเรืองห้าสิบเก้านี่ล่ะเด้อ
ค่ะ
คันนั้นก็ติดตามไปในตัวนี้ซะ เออ
ค่ะ
จั่งใดก็ ก็ ก็ให้เบิ่งในตัวนี้ซะเด้อ ศรัทธาท่านทั้งหลายก็ดีหั้นนะ
ค่ะ
อืม ให้ติดตามเพราะว่าคันสิมาผู้นั้นโทรผู้นี้โทรมันสิบ่กวยกันหั้นนะ อืม
ปู่ก็บ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ
ให้ อืมห่าลางเทื่อข้อยก็ยาก
รบกวนปู่
หมายว่า ข้อยสิบอกตัวใดล่ะนะ <laughs> ข้อยก็บ่รู้จัก อ่ะ บ่ออก
ปู่เอาอันนี้เขียนก็ได้ค่ะ
อือ
จั่งสิตัวใหญ่ใหญ่ ผู้ลางคนเพิ่นก็สายตาบ่ค่อยดีค่ะ
ข้อยบ่ค่อยเขียนให้คนนะ เบิ่งเด้อ คันออกก็ดีใจนำ คันบ่ออกก็อย่าจ่มหา อือ เพิ่นว่าเป็นแนวทางก็เป็นแนวทางไปซื่อซื่อเด้อ
เออสิได้มาสร้างมาหยังตั่ว
ฟังเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟซี อยู่ทางบ้าน
อืม
ปู่เพิ่นก็ว่าเป็นแนวทางนะคะ
อืม อันนี้บ่แม่นว่าพาพ่อญาติแม่โยมพาพ่อออกแม่ต้นงมงายหยังดอก อืม
ค่ะ
ให้ว่าเพิ่นมีศรัทธามาเพิ่นมาขอก็ให้ไปตามจักออกบ่ออกก็บ่รู้จัก คันบ่นั้นก็อย่าซื้อหลาย
ค่ะ
เด้อ อืม อย่าไปซื้อหลาย อืม ซื้อตามกำลังเจ้าของ มีเท่าใดก็เล่นเท่านั้น แต่ว่าอย่าซื้อหลาย มีห้าก็เล่นห้าไปหั้นนะ อย่า อย่าไปซื้อหลาย มักก็เบิ่งแต่ในตัวนี้ล่ะหั้นนะเออ
ค่ะค่ะ
จับใส่เอา
อืม มาว่า โอ้ เอาแต่ไผสิว่าน้อยโตบ่น้อยโตมักโตใดก็จับคู่นั้นก็ลงใส่โลดเด้อ
ค่ะ
อืม นะ อันตัวนี้คันไผมักจั่งใดก็จั่งจับใส่เอา มักตัวใดก็อยู่ใน
อ๋อให้เพิ่นจับใส่เอา
เลขมันหันหั้น อืม มักคู่ใดก็จับใส่โลดในในในโต๊ะกลมๆหั้นอันนั้นก็แยกออกไปเบิ่งซื่อๆให้ว่าเป็นแนวทาง
ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ
อืมมักตัวใดก็ซื้อเอาตัวนั้นหั้นนะออกบ่ออกบ่รู้จักเด้อ <laughs> เพิ่นมาขอก็ให้ไป
อันนี้ปู่วงกลมไว้ให้มักตัวใดก็จับใส่เอาดาวนนทิยาสิเขียนตัวใหญ่ๆให้
อืม
ให้เข้าใจนะคะ อันนี้เป็นลายมือของปู่ปู่บอกว่าสองหกไว้บน แล้วก็เอาลงมาเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใส่ แล้วก็ยึดลงมาไว้เป็นหนึ่งแปดนะคะ แล้วก็อายุของปู่หนึ่งสิบเก้าเศร้านะคะ
เท่านั้นนะ
เดี๋ยวนนทิยาสิเขียนตัวใหญ่ๆให้จังแคปหน้าจอนะคะเนาะ
อืมเท่านั้นนะ
ค่ะ
ซื้อไปเบิ่งโลดอย่าไปซื้อหลายเด้อผู้ใดก็ดีนะ
ค่ะ
อืมซื้อน้อยๆอย่าไปซื้อหลาย
ฟังปู่เล่าเว้านะคะ ซื้อน้อยๆเพิ่นบ่ให้ซื้อหลายซื้อพอฟังนะคะบ่มีผู้ใดรู้
อืม เรา เราก็ซื้อตามกำลังมันออกคุงวดคุงวดอยู่ดอก
ค่ะ
อืมงวดนี้เอาเท่านี้อย่าอย่าอย่าซั่นไปเอาหลายซื้อตามกำลังเจ้าของมีซื้อหลายก็ทุกข์
ค่ะ ค่ะ
อืมเราอย่าซั่นไปหวังให้มันรวยขึ้นเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวหั้นนะ
ค่ะ
ก็ค่อยซื้อไปตามลำดับลำดาอืม
ค่ะ
คือเราปลูกพืชนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมทีแรกก็ลองเบิ่งมันสิเกิดบ่หั้นนะคันเกิดแล้วก็ค่อยหยับค่อยย้ายไปค่อยซื้อไปตามลำดับลำดามันบ่ให้งมงายเดะ
ปู่เพิ่นก็บ่ให้ซื้อหลายซื้อห้าบาทสิบบาทนี่ค่ะ
อืม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อปู่เพิ่นก็ฝากว่าอ่าถ้าอยากได้เลขก็ให้เบิ่งในช่อง YouTube ช่องนนทิยา
เออติดตามไปโลดอืม
ติดตามช่องนนทิยาพารวย หรือช่องลุงเฮงลุงเรื่องหาเก้าอย่าโทรมารบกวนปู่เด้อค่ะเด้อปู่เพิ่นเอ่อสวดมนต์เพิ่นจำศีลบางครั้งก็นั่งสมาธินะคะบ่เป็นส่วนตัวเดี๋ยวทางช่องเฮาสิมาติดตามให้ขอร้องหลายๆเด้อค่ะเด้อ
อืม อืม เออก็ก็เออก็ฝากนำเพิ่นหั้นล่ะ
ขอร้องหลายๆเอฟ
อืมฝากเบิ่งลงนำเพิ่นพู้นเด้อ
ซีแฟนช่องอย่าโทรมารบกวนเพิ่นค่ะ
อืมคันโทรมาคันมันสุดวิสัยโทรมาก็ได้แต่ว่าครั้งก็บ่ค่อยได้รับคันบ่ได้รับแล้วก็ย้านเพิ่นว่าบ้าคือบ่รับคือสิเรียกผู้มักรักผู้ชังแท้ซั้นเดะบ่แม่นว่าจั่งซั้น
ค่ะ ค่ะ
อืมห่าลางเทื่อข้อยยากข้อยก็บ่ได้รับหั้นนะฝากไว้นำแหน่อยู่ดอกคันว่าคิดว่าสมมุติว่าอีก
แต่ว่าเลขนี้เจ็ดก็แม่นออก
สองมื้อรึสามมื้อรึมื้อสองมื้อมันสิออกจั่งซี้ก็
ค่ะ
จั่งจั่งสิคือหั้นนะ
วัน
เพราะว่าคันบอกไปเดี๋ยวนี้เว้าหลายมันหลายไปหน้าคือความเขาว่าหั้นล่ะมันย้ายไปเรื่อย
ค่ะ
<laughs> ซื้อเบิ่งไปตามลำดับมันซื่อซื่อดอกออกหยังก็บ่มีไผรู้จัก <laughs> ถ้าข้อยรู้จักข้อยซื้อเอาแล้วคือความข้อยว่าแต่ซุเจ้ามางวดก่อน ซื้อไปแหน่ เก้ากับสี่ก็จับใส่กัน
เก้ากับเลขสี่ใส่กันบ่ค่ะ
ก็สิในลักษณะนี้ๆๆในในตัวนี้
อ๋อ ในวงกลมนะบ่คะ
อา
แต่ว่าที่ว่าอั่นตัวละสี่บาทห้าบาทนี่ แต่แต่ว่าปู่บ่ให้ซื้อหลายบ่ค่ะ
เออ ให้ซื้อเท่านั้นบ่ว่าบอกคือซื้อสองบาทสามบาทเด้ อันนี้เว้าไปซื่อ
ค่ะ มันก็ตัวน้อยเดี๋ยวนนทิยาสิอ่านให้พ่อแม่พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อปู่เขียนบอกว่าสองหกไว้บน
อืม
เอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใส่ ยึดหนึ่งแปดไว้ หลวงหลวงปู่เณร อายุสิบเก้ายี่สิบปีนะคะ แล้วก็เนี่ยนนทิยาก็เลยจับตัวเลขออกมาก็คือสองหกหนึ่งเก้าหนึ่งแปดกับสองศูนย์นะคะ มีเลขแค่สี่คู่นี่แหละค่ะ แคปหน้าจอไว้สำหรับเลขปู่เณรนะคะ นนทิยากับสิภาพ่อแม่นางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กลับนะคะก็สิได้บ่ได้รบกวนปู่เพิ่นให้เพิ่นพักผ่อนนะคะนะคะ
บ่ว่าอั่นบอกซื้อสี่บาทห้าบาท
ก็ ค่ะ
<laughs> บ่แม่นบอกสองสามเด้
<laughs> เพิ่นว่าเอาตัวเลขนี่แหละค่ะบ่ให้ว่าสี่บาทห้าบาทเดี๋ยวนนทิยาสิลบไว้ลบออก
สี่บาทห้าบาท อันนี้มันขาดมันของบ้านนี้เขาก็หาเที่ยเขาจำอายุเขาเขาก็ลบมาถามอายุเขาอีก เขาก็ไปจับเอาตามว่าโอ๊ยจั่งใดมันก็ออกห้าสี่เด้อเขาว่าหั้นนะ พอข้อยถามดูตามที่จริงแล้วเขาบ่ได้บอกหั้นนะ แล้วปรากฏว่าเขาก็ไปเขียนเอาเขาไปซื้อไปซื้อปรากฏว่ามันออกบัดนี้เขาเลยว่าเขาเขาเลยเขาเลยว่าข้อยบอกเลขบาดนี้ เป็นซั้น <chuckles>
มันบัดเป็นกลายเป็นว่า
อืม ในลักษณะนั้นหั้นนะ
แสดงว่าเพิ่นมีดวงเนาะค่ะเนาะ
เออ มันแล้วแต่คนดอก
เพิ่น เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเลยถูกเพิ่นบัดคิดว่าปู่บอกเลขใดอยากทำบุญนำปู่ก็จั่งค่อยคอมเมนต์มาทางช่องเราเนาะค่ะเนาะ
แนวหมู่นี้หั้นนะ เออได้คือกัน ได้คือกันในตัวนั้นหั้นนะ
แต่ว่าตรงตรงนี้ในคลิปนี้ปู่ก็อยากฝากกับ เอฟ ซี ว่าบ่ให้โทรมารบกวนโทรมาเพราะว่าปู่ก็
เออ ให้ ให้ติดตามทางช่องเพิ่นซะหั้นนะเออ
ค่ะค่ะ
คันโทรมาห่าลางเที่ยข้อยบ่ได้รับก็อยาก เพิ่นอาจย้านเพิ่นน้อยอกน้อยใจแหน่หั้นนะ ก็
ค่ะค่ะ
ก็บ่แม่นดอกข้อยยาก ก็เลยบ่ค่อยได้รับหั้นนะอืม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อ
ค่ะ
ซุคนซุคนหั้นน่ะเบิ่งไปโลด มักตัวใดก็ซื้อเอาไปตัวนั้น
ค่ะ
อย่าซื้อหลาย
ค่ะ
อืม ซื้ออย่าอย่าอย่าซื้อหลาย ซื้อหลายคันบ่ออกก็เป็นทุกข์กับของ
ค่ะ
ให้ว่าจั่งซั้นหั้นนะ
ค่ะ
ซื้อมันพอได้ฟัง พอได้ว่ามันบ่ถิ้มเสียงวดนั้นงวดนี้ไปซื่อซื่อ
ค่ะ
ซื้อห้าบาทสิบบาทก็ซื้อไปเบิ่ง อืม
ค่ะ
เราก็อย่าทันซื้อหลาย อย่าอย่าทันหวังรวยขึ้นเที่ยเดียวหั้นนะ <chuckles> อืม
ค่ะค่ะ
ให้ว่าจั่งซั้นซะน้อ
ค่ะ
เออ
ร้านก็รบกวนปู่ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ
โดย โดยโดยโดยสาธุการอยู่ดีมีแรง
ค่ะกันละค่ะ เลยนะคะเลขของปู่เณรนะคะ ปู่เณรเพิ่นก็ฝากบอกพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วนะคะก็สิได้ยินนำกันแล้วนะคะ ว่าบ่ให้โทรมารบกวนเพิ่นบางครั้งก็นั่งสมาธิบางครั้งเพิ่นก็สวดมนต์นะคะ อยากได้เลขก็ให้เบิ่งทางช่องเฮานะคะ คือช่องนนทิยาพารวยกับช่องเฮงรุ่งเรืองหาเก้านะคะ ปู่เพิ่นก็เขียนตรงวงกลมเนี่ยนะคะ ว่าค่ะผู้ใดมักในนี้ก็จับใส่ได้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็เขียนไว้ว่า สองหกไว้บน แล้วเพิ่นก็เฮ็ดสอนสี่ลงมาว่าเอาหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งใส่ แล้วก็ยึด หนึ่งแปดไว้ หลวงปู่เณรนะคะเพิ่นอายุหลวงปู่เณรก็คือสิบเก้าเศร้านี่นะคะ นนทิยาก็เลยตัดออกมาว่ามันมีเลขแค่สี่คู่เท่านี้นะคะสำหรับของหลวงปู่เณร มีสองหก หนึ่งเก้า หนึ่งแปดกับสองศูนย์แต่ว่าให้กลับเอาเองนะคะเด้อปอรอไปกลับอาจจะเป็นบนเป็นล่างนะคะนะคะสำหรับเลขปู่เณร วัดโพนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้ปู่ก็ว่าย้ำว่าให้ซื้อพ่อฟังบ่ให้ซื้อหลายนะคะ ซื้อพ่อฟังถ้าถือก็ดีถ้าบ่ถือจะเป็นทุกข์ปู่ก็ว่าอย่าซื้อหลายนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ